สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันวิสาขบูชานะคะ วันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานในวันเดียวกันนะคะ วันนี้พระจันทร์ก็เต็มดวงเลยนะคะ เราจะพาทุกคนไปเวียนเทียนกันนะคะ
มาคนกำลังเลยมานี่น้อยๆมามาที่ มาเลยนั่งตรงบนนี่แหละเย็นดี มีพัดลมด้วยโอ้ย
ลุงจัน
เหรอ พัดลมบริการเย็นไป
มีคนมาบ่ล่ะ
มาบ่มาถ้าเว้าขึ้นข้าวเดียวนี่ กำลังมาแน่แล้วมัน
ไปขึ้นไป
แต่ว่าลุงจันเอิ้น
ตาเว้นผู้เกิดเทียนนึงแล้วล่ะ เทียน บานี้ก็มากินเขาแล้วก็มาเทียนอีก มันจีกองแดงมันว่าล่ะ นั่น ดีโพดวะ นั่นดอนจัง
สิมีสองสามคนคือกูปี
จาก <laughs> ปีกายแต่ว่าจุดธูปจุดเทียนเลย อย่าว่าจุดแต่ไปจุดรอบโบสถ์นู่น
ว่าเลย
อ๋ออย่าไปสักการะที่พระประธานเลย
น้องปรางมาบ่
ตะ
แม่
มาอีหลา มา ยางก็มาตัว
นี่เรามาหาที่นี่ไม่ดีนะ
กองเทียนมาแม่นสิ
ต้องเจตนามาจากบ้านนู่น นี่มาหยิบมาฉวยก็ดีอยู่แต่ว่า มันต้องชำระหนี้สงฆ์นะ ถ้าพูดตามหลัก แต่มีตู้บริจาคจังใจเหรอ ไหนจะแสงไฟก็ต้องใช้ทางวัดพัดลมมันต้องใช้ทางวัดเราเป็นหนี้นะนี่นะ ตู้เทียนเราต้องใช้ทางวัดที่เขา
ก็ได้ เทียน ไปถือแดดมันก็งาม
ตอนนี้เรามาถึงวัดแล้วนะคะ เป็นเวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะคนไม่ค่อยมานะคะ ปีนี้คนมายังไม่เยอะนะคะ เพราะว่าคนไปงานบุญบั้งไฟนะ ไปบวชชีพราหมณ์ วันนี้เรามากับน้องสองคนค่ะ มากับรถไฟฟ้าคู่ใจจ้า มานั่งรอนะคะ รอคนมานะ
ลอยลงไป
หลาเด้อเรามันฮ้อน
บ้านเราก็ได้ไปบ้านก็เขาที่ในชวน
ไปหอดบ้านหมู่มันไปบ้านข้างหาด บ้านเรือไปบ้าน เอาไหนคนคือว่าท่านมาหลาย เขาเอียงมาแน่ก็คือบอก
ยาจะไปหยิบเอา
แล้วปอไปหยิบมาให้บ่
หืม
ปอไปหยิบมาให้
เออได้อันนี้ก็ยังการดอกละ
ค่ะ ป้าสอนมามาแต่
สองเทียแล้ว เราเล่นเทียนมาว่า
อืม
ว่า ไปยะ
ยาคือบ่พอว่าได้เฮ็ด
กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะคะ เพราะว่าเราถ่ายลายตั้งนะ ไม่ได้ถ่ายลายนอนนะคะ ตอนนี้ก็นั่งรอคนนะคะ คนก็มาบางส่วนแล้วนะคะ มีย่าบุญ มีปู่จานบ้านหัวหนองนะคะ คุ้มหัวหนอง แล้วก็มีอบตตี มีลุงผู้ใหญ่บ้าน มีลุงเหมอนะคะมาแล้วนะคะ ก็นั่งรอสักพักแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่มีคนมาเพิ่มนะคะ อาจจะเป็นเพราะวันนี้เป็นบุญงานบั้งไฟนะคะ ที่เขาจัด 3 วันนะคะ เขาอาจจะไปบวชชีพราหมณ์นะคะ แล้วก็มีหมอลำด้วยนะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ มีเท่าไหร่ก็เวียนเทียนเท่านั้นนะคะ พระก็มาแล้วนะคะ หม่อมก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระกันก่อนนะคะ ค่อยไปเวียนเทียนนะคะ ไหว้พระ รับศีลก่อนนะคะ นั่งอยู่บนศาลาไม่ร้อนเลยนะคะ เพราะว่ามีพัดลมนะคะ พัดลมคือเย็นมาก
เออศิลปินฮอนครับ
คุณคนไหนอิติปิโสเราก็ว่าได้ไปที่ไปเพียง นี่แหละจุดเลยลูก ปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสา
สุขโตโลกวิทูอนุตตโร
ปุริส
ธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพ
เวนโยหิติ
ปฏิปันโน
โนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุคลา ภะคะวะโตสาวกสังโฆ โยอาหุนายโย ทักขิณา อัญชลีกรณีโย ตาลังปุญญาเขตังโลกัสสะติ โยอัญชลีกรณีโย นุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะติ
ว้าย ทำไมไม่อยู่อ่ะ
มันบ่มีบอลอันนั้นมันบ่ติด ต้องเอา
มันกันแล้ว ว่าตัวน้อยได้ไต่น้ำมูป่ะล่ะ ไต่น้ำก้นเพิ่นก็ได้ดอก
ได้แล้วอ้อมได้แล้วว่า